ก็ถามเขาว่านี่อะไรวะไม่อร่อย
<laughs>
นี่คืออะไรมันไม่อร่อยที่นี่ก็กินอันเนี้ยทุกวันนะเราก็แบบเหรอเหรอโอเคโอเคได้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 เดี๋ยวจะหัดกินนะแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ชอบมันก็เป็นประสบการณ์งงๆ
ทุกวันด้วย สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับรายการเด็กแรกเกิดครับ อ่าครับผมกลับมาเจอผมอีกครั้งหนึ่งนะครับท็อปแท็บจิรกิจครูอาริยกุลนะครับ เอ เอฟ เอส ยู เอส เอ ห้าสิบ นะครับเด็กแรกเกิดของเราวันนี้นะครับผมเป็นบุคคลที่เรียกว่ามีความผูกพันกับประเทศที่ไปแลกเปลี่ยนมากมากเลยครับยังไม่พอครับผมทั้งไปแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยตอนมัธยมเนี่ยกับ เอ เอฟ เอส แล้วก็ยังคงกลับไปทำงานที่สถานทูตของประเทศฟินแลนด์ในไทยด้วยนะครับอีกทั้งยังไปเรียนปริญญาโทที่ประเทศฟินแลนด์ด้วยและณปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาและการแปลภาษาฟินแลนด์ไทยเช่นกันนะครับขอต้อนรับครับผมผู้อำนวยการมูลนิธิคณะก้าวหน้าครูจุ๊ยกุลธิดาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นไงครับเมื่อกี้ข้อมูลถูกต้อง
สวัสดีค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
มีตรงไหนผิดแก้ได้เลยนะครับผม ครับ ยังไงรบกวนครูจุ๊ยกุลธิดาครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับอย่างเป็นทางการครับกับกล้องได้เลยครับ
จุ๊ย กุลธิดารุ่งเรืองเกียรตินะคะปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิคณะก้าวหน้ามีงานอดิเรกเป็นนักแปลเป็น เอ เอฟ เอส ฟินแลนด์รุ่น สามสิบเก้า ค่ะ
โอเคครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับไปถามย้อนวัยนิดนึงกลับไปช่วงเวลาตอนที่แบบเออเราเป็นเด็กในแลกเปลี่ยนแล้วก็จุดเริ่มต้นก่อนที่จะแบบเออไปฟินแลนด์ทำไมถึงอยากไปฟินแลนด์ครับณตอนนั้น
ได้ ตอนนั้นอายุต้องย้อนก่อนว่าตอนนั้นอะคืออายุสิบหกปีซึ่งเด็กเราเด็กมากเนาะเราแค่อยากไปเรามี criteria ในใจว่าเราอยากไปในที่ที่มันไม่เหมือนประเทศไทยซึ่งอะไรบ้างที่ไม่เหมือนประเทศไทยคือมันหนาวก็อ่านเจอว่าแบบเออมีซันตาคลอสอะไรเท่านั้นแหละไม่มีเหตุผลอะไรซับซ้อนไปกว่านั้นค่ะเออคือแต่ก่อนก่อนไป เอ เอฟ เอส ม.ต้นจุ้ยได้ไป เอ่อแลกเปลี่ยนสั้นๆที่แคนาดามาเราก็รู้สึกว่าเออชอบอะไรประมาณเนี้ยเงียบๆหนาวๆไม่ค่อยมีคน
ณช่วงนั้นตอนที่อายุสิบหกนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
ราชินีบนค่ะ
ราชินีบนราชินีบนด้วยหญิงล้วนด้วยนะครับ
โรงเรียนหญิงล้วน แห่งหนึ่งแถวบางกระบือ
ครับผมตอนที่ไปถึงประเทศฟินแลนด์เนี่ยฮะเราไปอยู่ที่เมืองยังไงล่ะเป็นเมืองใหญ่เล็กน้อยแค่ไหนฮะ
ซึ่งเมืองที่ไปเนี่ยมันเล็กมากค่ะเมืองเนี้ยชื่อโปมาร์กุ
ครับ
มันอยู่ทางตะวันตกของฟินแลนด์ก็คือฝั่งสวีเดน คือถ้าดูแผนที่เนาะฟินแลนด์อยู่ตรงกลางข้างหนึ่งเป็นสวีเดนอีกข้างเป็นรัสเซียไอ้เมืองเนี้ยอยู่ฝั่งที่เป็นสวีเดน
อ่าครับ อ่าครับ
ค่ะและเล็กมากมีคนประมาณ สามพัน คนซึ่งเราก็แบบเออก็ขนาดแบบเล็กกว่าโรงเรียนเราอีกวันแรกที่ไปถึงอ่ะเขาไม่ได้พาไปไอ้เมืองเล็กนั่นเหมือนแบบมีการให้ปรับตัวเล็กน้อยให้อยู่เฮลซิงกิก่อนให้อยู่เมืองหลวงก่อน
โอ้โห เฮลซิงกินะครับ
อ่ามันเป็นหน้าร้อนเนาะ เขาก็พาไปดูท่าเรือไปดูอะไรที่มันเป็น tourist attraction ของเฮลซิงกิอ่ะใครๆก็ต้องไปตรงเนี้ย
ครับผม
คือวัฒนธรรมไทยกับฟินแลนด์มันไกลกันมากเนาะอยู่ในภูมิอากาศที่ต่างกันผู้คนก็ต่างกันวัฒนธรรมก็ต่างกันเรื่องแบบง่ายๆแรกๆที่เราไปงงเลยก็คือเราไปถึงเราก็ต้องไปหัดกินอาหารแบบเขาถูกไหมมันไม่มีมันไม่มีข้าวแกงให้เรากินหรอก
อ่าครับผม
อ่ะเราก็เห็นขนมปังราย
อาหารหลักฟินแลนด์นี่เป็นเป็นอะไรครับ
ขนมปังมัน
ขนมปัง ชีส
ชีสไม่ค่อยเยอะไม่ซีเรียสเออขนมปังมันแล้วก็มีเนื้อสัตว์ต่างๆกันไปบางทีกับแซลมอนอ่ะแซลมอนก็เป็นเนื้อปกติอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยเยอะ ครับ เออจริงด้วยเนาะฟินแลนด์ท่านได้มี
เพราะมันอยู่มันอยู่ตรงนั้น
ตึกอยู่ตรงนั้นครับ
เออทีนี้พอเราไปถึงเราก็เห็นขนมปังรายแบบฟินแลนด์นะคะมันจะกลมๆแบบเนี้ยแล้วมันจะสีน้ำตาลเหมือนขนมปังช็อกโกแลตอะเราอะเกิดมาไม่เคยรู้บุ๊มาก่อนว่าขนมปังมันทำจากรายและเป็นสีน้ำตาลได้เรามีความเข้าใจเดียวว่ามันคือช็อกโกแลตฉันก็ไปกอบโกยมาอุ้ยตายละมื้อแรกได้กินขนมปังช็อกโกแลตดีจังเลยอะที่นี่อะไรเงี้ยปรากฏกัดเข้าไปมันแบบมันเปรี้ยวมันมันเป็นขนมปังที่รสประหลาดมากแต่สุดท้ายก็เรียนรู้ที่จะกินมันเป็นนะแต่ว่าแวบแรกที่เราคิดว่ามันเป็นช็อกโกแลตแล้วมันไม่ใช่ช็อกโกแลตอะมันแบบอีหยังวะมากอะ
มัน อ๋อแล้วแล้วเรารู้ไหมครับว่าสรุปสรุปแล้วมันขนมปังทำจากอะไร
รู้เราก็แบบไปถามนะตอนนั้นเราก็มีเด็กๆรุ่นเราคราวเดียวกับเราเนาะมาเป็นเพื่อนเราซึ่งที่สุดแล้วเขาก็ไป เอ เอฟ เอส เป็นคนฟินแลนด์ที่ไป เอ เอฟ เอส ที่ญี่ปุ่นทุกคนเป็น เอ เอฟ เอสหมดรอบตัวดิฉัน
ก็คือแวดวงเอเว่นหมดเลย
ใช่เขาก็แล้วก็ถามเขาว่านี่อะไรวะไม่อร่อย
<laughs>
นี่คืออะไรมันไม่อร่อยเขาก็บอกว่าอ๋อมันคือรายเราก็กินที่นี่ก็กินอันเนี้ยทุกวันนะเราก็แบบเหรอเหรอโอเคโอเคได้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 เดี๋ยวจะหัดกินนะแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ชอบมันก็เป็นประสบการณ์งงๆของแบบยายเด็กไทยที่แบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร
ทุกวันด้วย ที่อยากกินข้าวแกงแต่เจอขนมปังราย
เออ เจอเจอขนมปังรายเข้าไปทีนี้แบบ episode นั้นก็จบไปเราก็ได้เพื่อนรุ่นเราคราวเดียวกันแต่เขาอยู่ต่างเมืองกับเราเขาไม่ได้ไปอยู่ไอ้เจ้าเมืองจิ๋วนั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไปประเทศฟินแลนด์นะครับภาษาที่ใช้คือภาษาอะไรครับ
ภาษา Finnish ค่ะ
ภาภาษา Finnish เหรอครับภาษานี้ใกล้เคียงกับภาษาอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ค่อยใกล้กับอะไรเลย
ไม่ค่อยใกล้กับอะไรเลย
คือสมมติว่าถ้าใครเรียนภาษาเราจะรู้ว่ามีแบบ tree เนาะเป็นต้นไม้ภาษาแล้วมันจะเชื่อมกันใช่ไหมรากใดๆคุณภาษาอังกฤษคุณก็
อ่าใช่
trace มันได้มี Germanic มีนั่นมีนี่ละตินคุณ trace ได้กับฝรั่งเศสนั่นนี่โน้น
อ่าใช่
เอออันเนี้ย
Finnish เป็นยังไงฮะ
แยกเป็นอีกต้น
อีกต้นหนึ่งเลย
เป็น another ต้นคือเป็นอีกหนึ่งต้นที่เล็กเพราะว่าไม่เชื่อมเชื่อมน้อยแต่ถ้าเป็นเด็กฟินแลนด์อ่ะจะต้องเรียนภาษาสวีเดนเป็นภาษาที่สองเพราะเป็นภาษาราชการภาษาที่สองใช่ดังนั้นเขาก็จะยังมีภาษาที่ไปเชื่อมโยงกับชาวบ้านอยู่แต่เราเป็นเด็กไทยอ่ะไปถึงโรงเรียนอ่ะเขาก็ถามว่าโอเคเรียนภาษาเลือกเธอจะเลือกภาษาอะไรเลือกภาษาสวีเดนไหมบอกไม่ได้ต้องเอาฟินแลนด์ให้รอดก่อนใจเย็นๆคุณครู
โอ้ อ่าเป็นไฟบังคับเลยใช่ไหมครับ เอาเอาฟินแลนด์ให้ได้ก่อน <laughs> โอเค ก่อนที่จะบินฟินแลนด์ครับได้มีการเตรียมตัวเรื่องภาษา Finnish ไว้บ้างไหมครับ
ก็คือเตรียมแค่ที่ค่าย orientation ของ เอ เอฟ เอส แบบมีหนังสือ
อ่าครับ
ที่เป็นแบบ list คำศัพท์
ครับผม
เท่านั้นเลยแล้วไปเราก็พูดได้ไม่กี่คำ
จริงไหมเนี่ยก็คือแทบจะศูนย์
เออใช่ไม่ไม่ได้แล้วก็ไปวันแรกก็เรียนเหมือนเด็กอ่ะคุณพ่อคุณแม่
โอ้
host ตอนที่ไปเฮลซิงกิมันมีอะไรเขาก็ชี้อ่า นกลกกีอ่าไอติมยาเตเลอร์อะไรเงี้ย
อันนี้คือด้วยความที่ว่าคุณแม่ host เป็น เอ เอฟ เอส เช่นกันเขาเลย่มี
ใช มีความเข้าใจ
ค่อนข้างรู้ว่าต้องสอนยังไงใช่ไหมฮะ
ใช่บวกกับเขาเป็นเขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยเนาะ
โอ้
เขาก็เป็นมีความเป็นครูของเขาอะเขาก็จะรู้ว่าเราเขาต้องทำไงกับเราอะไรเงี้ย
ครับ อา ครับ
เออ
ถือว่าโชคดีมากที่เออมีมี
มัน
host ที่ค่อนข้างสอนได้เก่ง
เออ เออ มี host ที่เข้าใจเรา
ที่เข้าใจเราอา
ว่าแบบไม่ต้องกดดันเราเยอะ
ครับ
ก็เรียนเห็นอะไรก็เรียนไปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ได้ความเข้าใจของ host ก็จะไม่ได้มาเป็นนักแปล ก็จะไม่ได้พูดภาษาฟินแลนด์ได้เยอะขนาดนี้ เพราะ host แบบ understanding มากๆ เราก็รู้สึกว่าภาษาไม่ได้เป็นเรื่องแค่คำพูดที่คุณพูดออกมาเนาะ
ครับ
มันเป็นเรื่องท่าทาง มันเป็นเรื่องการพยายามสื่อสาร มันเป็นเรื่องอะไรเงี้ย เราก็ใช้ทุกอย่างเพื่อที่จะสื่อสารกับทุกคนให้ได้ หนึ่งเลยคือเขาขอเราว่าแบบเขาถามเราอะว่าอยากเรียนไหม ถามจริง ๆ ไม่ได้ถามแบบไม่ได้ถามเหมือนเป็นคำถามแล้วไม่รอคำตอบอะถามจริง
อืม
ๆ ว่าภาษาฟินแลนด์อะ you อยากเรียนไหมเพราะ I พูดภาษาอังกฤษได้ พ่อก็พูดได้ น้องก็พูดได้ ที่โรงเรียนก็พูดได้ ไม่ได้มีความจำเป็น
อ๋อความหมายคือว่าฟินแลนด์เป็น Finnish อ่ามีภาษา Finnish เป็นหนึ่งภาษาเนาะแล้วก็ภาษาอังกฤษทุกคนได้อยู่แล้ว
เออ ที่บ้านที่บ้านจุยได้ ที่โรงเรียนยังไงก็ต้องเรียนเป็น Finnish อยู่แล้วมันเลือกไม่ได้
อ้อครับ
แต่ถ้าที่บ้านเนี่ย you อยากพูดไหมอยากพูดกับพวกเราเป็นภาษาฟินแลนด์ไหมอะไรเงี้ยหรืออยากเรียนมันอย่างจริงจังไหม you อยากเรียนมันขนาดไหนอะไรเงี้ยคือถามแบบมี session ปรึกษา
อืม ครับผม โอ้โฮบนนั้นเลย
แม่แม่จริงจังมากแบบอ่ะปรึกษาเราก็บอกว่าอยากเรียนดีทำไมอ่ะมาถึงแล้วก็ก็จะเรียนแม่ก็เลยอ่ะได้ ถ้าอยากเรียนงั้นตกลงว่าหนึ่งแม่จะแบบไม่พูดภาษาอังกฤษกับ you แล้วนะ แต่จะค่อยๆสองแม่จะส่งไปเรียนที่ห้องสมุดในเมืองใกล้ๆ
อา
เพื่อที่ you อ่ะจะได้คือปกติที่บ้านมันก็สอนเป็นชี้คำนั้นคำนี้เนาะแต่ you จะได้เรียนแบบเหมือน Finnish for foreigners แบบได้ทั้งสองแบบ
เขามีครูอยู่ที่ library เหรอครับ
ใช่ค่ะ คือมันเป็น
ฮะ
มันเป็นเหมือน adult education นะเป็นการศึกษาผู้ใหญ่ ซึ่งฟินแลนด์อ่ะ มันมีห้องสมุดสาธารณะ ห้องสมุดเมืองเนี่ยให้บริการ
ทำไมดีจังมีครูให้ในห้องสมุดในตั้งแต่รุ่นนู้นกี่ปีแล้วครับ
เออ ใช่ยี่สิบสี่ ค่ะ
ยี่สิบสี่ปีที่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ จุยคิดว่ามันเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่สนุก
อยากถามเพิ่มเติมครับว่ามีแบบ culture shock อะไรที่เราค่อนข้างตกใจมากๆที่แบบเป็นแบบเรื่องว้าวเรื่องแบบ
เรื่อง
อุ๊ยไทยไม่มีแน่นอนอะไรอย่างงี้
เรื่องที่แม่ถามแล้วรอคำตอบมันก็เรื่องหนึ่งแล้วนะ เพราะเราคิดว่าเรามีคำตอบเดียวแต่แม่ถามเรื่องเรียนภาษาไหมแล้วเขาเขาถามจริงๆอะถ้าเราจะตอบ no วันนั้นอะเขาก็จะบอกไม่เป็นไรงั้นเราพูดภาษาอังกฤษกันเขาจะไม่ได้บังคับ
อ๋อคือ เขา let ให้เราอะให้เรา choose เลย
ใช่ใช่แล้วเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนเยอะมากจากไอ้ moment นั้นอะเราเราเริ่มเราเริ่มเข้าใจว่าเราเลือกได้เฮ้ยเราเลือกได้ว่ะเราอยู่โรงเรียนไทยเราจะรู้สึกว่าทุกอย่างเราเลือกไม่ได้มันมันมีมันมีทุกอย่างให้เราแล้วเนาะอีกอันนึงที่แม่แม่เราด้วยความที่ไป
เราเลือกไม่ได้ใช่ๆ
เอ เอฟ เอส มามั้งเลยมีความเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมที่ต่างมากเช่นซาวน่ามีทุกบ้าน
ซาวนาซาวนาแบบซาวนาในยิมอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ แต่มันเป็นของที่แบบมีทุกบ้าน ทีเนี้ยพอต้องไปซาวน่าเนี่ย ปกติเขาเข้ารวมกันทั้งครอบครัว
ครับผม
ซึ่งเขาเข้าแต่เด็ก
อ๋อเขาชินแล้ว
เออเหมือนญี่ปุ่นไปออนเซ็นอย่างนั้นน่ะ
อาคนไทยจะมีความ
แบบเราจะงงเออแบบยังไง
เอะอะเอะอะนิดหนึ่ง อืม
ซึ่งแม่อะให้เราเข้าคนเดียว
โอ้
คือซึ่งเขาเข้าใจ คือวันแรกอ่ะเขาให้เราเข้าคนเดียว เขาบอกว่าเดี๋ยวไปลองเข้าคนเดียวก่อน และถ้ารู้สึก comfortable อ่ะ เดี๋ยวอาจจะแบบลองค่อยเข้ากับแม่กับน้อง เขาไม่เคยให้พ่อมาเข้าซาวน่าพร้อมเราเลย
อุ้ยงั้นหมายความว่าเขาศึกษามาก่อนแล้วว่าว่าว่าเอเชียเป็นยังไง
เออแม่ทำกันบ้านใช่ ใช่ที่บ้านอะทำกันบ้าน
เยอะมากเลยนะเนี่ย
เราเห็นว่าเขามีแบบหนังสือเกี่ยวกับประเทศไทย Lonely Planet Thailand อะมี
Lonely Planet Thailand
เออยุคเก่าเนาะมันอินเทอร์เน็ตยังไม่มาเนาะแล้วก็หนังสือเออ cookbook
Cookbook
cookbook อาหารไทยคือซึ่งแบบพ่ออะทำกับข้าวแบบทำหมูสะเต๊ะให้กินได้
อาหารไทย ว้าว
เออทำเขา
<laughs> ใส่ใจมาก
ทำใช่ทำกันบ้านแบบกลัวเรากลัวเราแบบ กลัวเราต้องขนมปังไรทุกวันแล้ว <laughs> จะอยู่ไม่ได้เนี่ยเราเติบโตมาในบ้านบ้านแบบนี้ในปีนั้น บ้านที่แบบรักเรามากเป็นลูกสาวอีกคนนึง อันนี้เป็นสมุดที่เรียนในโรงเรียนจริงๆเนาะโรงเรียนฟินแลนด์มีวิชาที่เราเกิดมาไม่เคยเห็นเยอะมาก
อย่างเช่นยังไงฮะ
Psychology จิตวิทยาเรียนม
ประเทศไทยมีในมหาลัย
เออ
ครับผม
ตอนนั้นไปตอนม ห้า
มห้า
ใช่ และอันเนี้ยเกิดมาไม่เคยเห็นว่ามห้ามันอะไรหรอ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนึกออกไหมอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีใช่ใช่
อ่ะ และยี่สิบสี่ปีที่แล้วด้วยนะเขามาแล้ว
มาแล้วทำไมตั้งใจเรียน เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราเห็นเด็กม หก ฟินแลนด์เขาสอบเหมือนสอบ entrance บ้านเราอะอยากสอบอยาก
ครับ สาย education ร้อยเปอร์เซ็นต์คนนี้
ไปบอก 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 เอ เอฟ เอส ที่ฟินแลนด์ว่าจะสอบจ่ายตังค์ให้หน่อย
<laughs> เขาให้ไหมครับให้ด้วย
ใช่ เพราะมันไม่คงไม่เคยมีเด็กแลกเปลี่ยนคนไหนมาขออะไรแบบเนี้ย เพราะว่าอยากรู้ว่าเขาทำอะไรกัน
<laughs> โอเค ครับผม
แล้วเราแล้วเขาก็บอกว่า เออ ก็จะสอบก็สอบเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ก็เลยได้สอบวิชาภาษาอังกฤษ
ครับ
แล้วก็สอบวิชาภาษาฝรั่งเศส
อ่า
ตอนนั้นเพราะเราเราเรียนฝรั่งเศสมาตั้งแต่ที่โรงเรียนมปลาย อันนี้เป็น friendship มี
ผมมี
ท็อปแท็บมี friendship ปะ
มีครับพี่จุ้ยแต่ผมจะอยู่ในหนังสือรุ่นใช่
อันนี้เราทำเอง เราเป็นคนจุกจิกอ่ะ อันนี้คือแบบทำเอง this is my year dot fi
อ๋อดอทฟี
เออ dot fi ฟินแลนด์ไง
อ๋อฟินแลนด์
เราก็เอาทุกอย่างมาตัดแปะ เป็นคนงานคราฟต์และนี่คือสิ่งที่เพื่อนและญาติและแม่แบบเขียนให้
โอ้ยเขาเขียนกันยาวมากทุกคนเขียนจริงจังมาก
เขียนยาวมากเขียนยาวมาก แล้วแบบมันโบราณเนาะ มันก็จะมีเขียนเบอร์ทิ้งไว้ให้ด้วย มันแบบเนี่ย
ทุกวันนี้ฮะ
ใช่ เธอเขียนเบอร์ทุกคนทิ้งไว้ให้ว่าแบบเนี่ยเบอร์ใครบ้างแบบพ่อแม่น้องเบอร์บ้าน เออเราจำเรื่องนี้ได้ว่ะ มันเป็นปีที่ได้รับความรักเยอะมาก
จุดเปลี่ยนชีวิตเลยไหมครับ
จุยคิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆของชีวิต เพราะว่าสิ่งที่เราได้อะพอมันเยอะอะเราอยากแบ่ง เราอยากเรารู้สึกว่าระบบการศึกษาแบบนี้ ครอบครัวแบบนี้ การได้รับความรักแบบนี้มันดีจัง เราอยากให้ที่บ้านที่โรงเรียนในเมืองไทยมีแบบนี้บ้าง
หรือคนอื่นได้รับอะไรอย่างนี้บ้าง
ใช่ ใช่
ถ้าขอหนึ่งคำเป็นภาษาฟินแลนด์จะดีมากเราเป็นขอเป็นคำที่ชอบสุดละกันว่าอยากจะแบ่งคำนี้ให้กับน้องๆที่กำลังดูอยู่ครับ
เออ ได้ ได้ ขอสองคำละกัน
สองคำก็ได้ครับ
เป็นตัว S เหมือนกันทั้งสองคำ
ได้เลยฮะ
คำแรกคือ sivistys sivistys เนี่ยเหมือน civil แต่ไม่เหมือน civil ในแง่ความหมายเนาะ
ครับ
มันเป็นวิธีคิดในการพัฒนาคนในการมองคนในการเชื่อมั่นในศักยภาพคน ในการเชื่อว่าแบบคนเรียนรู้ได้
ครับ
คนจะสามารถคือเชื่อมั่นในกันและกันได้ มันเป็นพื้นฐานของสังคมฟินแลนด์ เป็นชุดคุณค่าพื้นฐานของสังคมฟินแลนด์ Sivistys เนาะ เวลาเขาออกแบบกระบวนการเรียนรู้ต่างๆ มันออกแบบมาจากความเชื่อมั่นนี้ เหมือนที่แม่ทำกับเราว่าอยากเรียนฟินแลนด์ใช่ไหม ถ้าอยากเรียนตัวเองอยากเรียน แม่ก็จะเชื่อว่าหนูเรียนได้แม่จะ support คือมันเป็นวิธีคิดง่ายๆแบบนี้เลย
แค่นั้นเลย
คำที่สองคือ Sisu ค่ะ S I S U Sisu เนี่ยเอ่อให้แปลตรงๆ ก็จะมีคนแปลว่า resilient
resilient
เอ่อหรือล้มและลุกได้แต่ในในแง่วัฒนธรรมแล้วก็ความเป็นฟินแลนด์อ่ะมันคือความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคไม่ว่าไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม
ครับ
เพราะว่าฟินแลนด์มันไม่ได้เป็นประเทศแบบอู่ข้าวอู่น้ำมันมืดทีละหกเดือน มันหนาวทีละหกเดือน
<laughs> วันหนึ่ง สว่างอยู่ห้าชั่วโมง
เออมันแป๊บเดียว ดังนั้นทุกวันอ่ะคุณจะมี challenge มีความท้าทายที่คุณต้องเจอทุกวันออกจากบ้านก็ลำบากแล้ว คือแบบก้าวไปพื้นอาจจะลื่นอะไรเงี้ย คุณต้องมี Sisu เพื่อที่จะแบบฝ่าฟันในทุกๆ
ฝ่าฟันลมก็แค่ลุกลื่นก็แค่ลุก
ความท้าทาย ใช่ หนาวก็ใส่เสื้อเอา
อ่าครับผม
อ่าอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเป็นสองคำที่อยากฝากน้องๆเอาไว้ค่ะ
ครับ โอ้ยคำดีมากตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดเรื่องข้อสอบไม่น่าไม่น่าเป็นเรื่องยากสำหรับพี่จุ๊ยเนาะงั้นวันนี้ผมว่าเรามาทำข้อสอบกันดีกว่าครับมาดูว่าวันนี้พี่จุ๊ยจะสามารถทำข้อสอบ เอ เอฟ เอส ในปัจจุบันนี้
ตายแล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย
ได้ไหมนะครับผมอ่าได้เลยครับไปครับผมเราไปข้อพี่จุ๊ยจะจะตอบเลยเหรอครับ
อ้าว
ไม่อ่านก่อนแล้วหรือว่าอ่านเสร็จแล้ว
อ่านเสร็จแล้ว
โอ้โหเร็วมากแล้วผมอ่าข้อแรกเลยครับผมให้เขาเขาให้ choose the best alternative to complete the conversation ครับอ๋อ
Carried out
carry out เลยนะครับ
ก็
ทำไมถึงตอบข้อนี้ครับ
มันตอบได้อันเดียว
มันตอบได้อันเดียวความหมายคือเฉลยได้เลยครับรวดเร็วมากผมยังไม่ได้คิดเลยนะกี้
อ่านกราฟ
นี่ฮะ อันนี้เป็นกราฟครับผม
อ่ะฉันยอมแพ้แล้วตกเลข
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจริงๆมันอ่านไม่ได้ยากขนาดนั้นผมมองว่าแบบไอ้เรื่องกราฟนี่ง่ายซะซ้ำเพราะว่าเราไปดูคำตอบ <laughs> ง่ายกว่า What can be inferred from the graph นะครับข้อ A ฮะคำคำถาม A public expenditure of Laos had decreased during two thousand four to two thousand nine สีล่างไหมครับ
Public health คือ C อ่ะ C มัน Laos cut off budget ก็ cut จริง
คือข้อเนี้ย
แต่ว่า A อ่ะมันก็ decrease จริงนะจาก สี่จุดศูนย์สี่ ไป สามจุดเจ็ดหก แล้วก็ไปสามจุดเจ็ดสาม
แต่มัน แต่มัน stable ไงครับช่วงปี
แต่มันได้ cut อยู่นะ
ใช่
ถูกไหมมัน cut อันนี้มันก็ cut
มันก็ถือว่าดาวลง
ใช่มัน
แต่ถามแต่คือพอมันเป็นคำถามอย่างเงี้ยมันต้องถูกจริงๆเหรอครับ
มีถูกจริงถูกไม่จริงด้วยหรอ
มันต้องมันต้องถูกแบบถูกร้อยเปอร์เซ็นต์คำตอบอะครับ
cut off เราเราชอบ A แต่เราเดาเอาว่ามันตอบ C
เออครั้งแรกผมก็ตอบ A เหมือนกันผมรู้สึกว่าโอเค
เรา
A มันดู make sense
เราเดาเอาว่าเขาจะตอบ C เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันชัดกว่า
มันชัดกว่าอ่ะไปข้อสุดท้ายครับผมคอนมิก
เราต้องคิดมากขนาดนี้ไหมนะ
บล็อกแรกครับเขาเขาบอกว่า Where are you going I thought you were staying home to clean the house That's right pet I seem to have picked up my snooker
Where are you going? Q
cue by accident
หรอ
ผมว่าข้อ B
เออ
ผมว่าข้อ B
เราว่ามันคือข้อ B
ใช่ครับอ่า
เออ มันนี่มันคือการ์ตูนกลัวเมียนี่เอง
ใช่ครับคือคนกลัวเมียครับที่ว่าผู้ชายจะออกไปเล่นสนุกแต่ก็เจอเมียดัก
ไม่กล้าบอก
ว่าอ้าวไม่ใช่ว่าต้องทำความสะอาดบ้านเหรอ
ใช
อ๋อจะไป่ซื้อ detergent แหละแต่บังเอิญหยิบมาสนุกมา
เออ
เฉยๆรู้สึกว่ามันยากนะสำหรับคุณจุ้ย
ก็ยากอยู่นะถ้าถ้าเราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะๆในชีวิตประจำวันแบบเยอะขนาดนี้หรือมี
อ่า
exposure ในรูปแบบเพราะมันมีทั้งเรื่องการตีความมันมีทั้งเรื่องการรู้ว่าเอ่อคำ
ครับ
idiom เฉพาะต่างๆมันถูกใช้ยังไงต้องอ่านเดาทางคือมันไม่ใช่แค่ทักษะภาษาอังกฤษอะนี่มันคือทักษะ
อืม
literacy อื่นๆรวมกันด้วย
ครับผม โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณครูจุ้ยมากจริงๆครับที่สละเวลามาให้กับรายการเรานะครับก็นี่ฮะทุกคนจะต้องฝากผลงานก่อนจบครับผม
ขอบคุณค่ะ ได้ได้ค่ะ
<laughs> มีผลงานใดๆนะครับที่อยากจะเออฝากให้กับน้องๆทุกคน
ก็ติดตามมูลนิธิคณะก้าวหน้าได้นะคะ
ได้ฟังกัน ครับติดตามอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อก็จะมี Common School นะคะ Common School มีห้องสมุดนะคะเผื่อใครสนใจที่จะมายืมหนังสือนะคะ
อู้ จะเป็นห้องสมุดที่มีคนสอนในห้องสมุดไหมครับตอนนี้ยังไม่มีครับ
ไม่มีค่ะเพราะเป็นห้องสมุดออนไลน์
อ๋อ
คือสามารถเข้าไปยืมห้องสมุดคือ Google ห้องสมุดอ่านเปลี่ยนโลกยืมหนังสือออนไลน์แล้วส่งหนังสือจริงๆไปให้อ่านฟรี
อ่านเปลี่ยนโลก
ใช่
search Google เลยอ่านเปลี่ยนโลก
ใช่ ใช่
กดหนังสือปุ๊บได้ส่งหนังสือให้ฟรีด้วย
ให้ยืมนะ
ให้ยืมต้องคืนนะ
สี่สิบห้าวันนะคืน
สี่ห้าวัน
เราเชื่อมั่นในศักยภาพมนุษย์ว่ามนุษย์จะไม่เก็บหนังสือไปเป็นของตัวเองเราก็เลยทำห้องสมุดอ่านเปลี่ยนโลกขึ้นมา
โอ้ โอ้ยโอเคฮะ
ก็อันนี้ชวนชวนแบบว่าใครอยากยืมหนังสือก็มายืมที่เราได้ส่วนงานอื่นๆก็ตอนนี้หนังสือ
นี่แหละครับ มากมาย
เยอะมากเอาเล่มเล่มที่ยังอยู่ในตลาดก่อน
อ่าครับผม
ก็อันนี้ชื่อหนึ่งร้อยนวัตกรรมสร้างฟินแลนด์นะคะเอ่อเป็นหนังสือหนึ่งร้อยหกนโยบายคือนวัตกรรมในที่นี้มันเป็นนวัตกรรมทางสังคมมันก็คือนโยบายนั่นแหละว่าฟินแลนด์มันถูกสร้างมายังไงความสนุกของอันนี้ก็คือมันเขียนโดยคนทำนโยบายนั้น หนึ่งร้อยหก คนซานตาคลอสยังมีอยู่นะคะ
ครับผม
เมาริกุนัสส่วนใหญ่นิทานจุ้ยจะแปลเมาริกุนัสเป็นหลักนะคะอีกซีรีส์หนึ่งก็คือคุณปุบปับค่ะ
ตัวหนังสือน่ารักมากชอบอะ
ใช่คุณปุบปับเป็นแพะขี้ละเมอค่ะ
แพะขี้ละเมอ
ใช่เออเนี่ยก็จะมีซีรีส์คุณปุบปับหลายเล่มนะคะไปติดตามได้
อย่างอย่างเงี้ยซีรีส์คุณครูความนี่เหมาะสำหรับอายุเท่าไหร่ครับ
น่าจะต้องโตนิดนึงน่าจะต้องแบบสักสี่ขวบ
อ่าสี่ขวบโตนิดนึงโอเค
สามสี่ขวบเป็นต้นไปอ่านกับคุณพ่อคุณแม่เพราะว่า
ครับ อ่าโอเคน่ารัก
มันมันละเอียดเนี่ยมันมันละเอียดมากมันละเอียดมากค่ะ
โอเคละเอียดจริงครับ ละเอียดมากครับผม
แต่ว่าถ้าถ้าคุณพ่อคุณแม่ขี้เกียจอ่านนะคะเราก็จะมีเสียง
คิว อาร์ code ให้ด้วยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
คิว อาร์ code เป็นเสียง ปกติคุณบอยไตรเป็นคนมาอ่าน คุณคุณพ่อคุณพ่อบอยไตรนะคะเป็นคนมาอ่านนิทานเป็นเสียงเขาใช่ใช่ค่ะเผื่อคุณพ่อคุณแม่เหนื่อยค่ะเราเข้าใจว่าเท็กซ์เยอะอันสุดท้ายก็จะเป็นมูมินอันนี้เป็น
อ๋อเหรอเป็นเสียงให้ ครับผม เฮ้ย
comic strip ค่ะที่ที่จุ๊ยแปลเอาไว้ มันจะแบบเป็น comic strip เอ่อมูมินเนี้ยมีห้าเล่มค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะจริงๆจริงๆมันการ์ตูนน่ะทุกคนก็จะรู้สึกว่ามันเด็กอะไรเงี้ยมูมินไม่เด็กนะคะมูมินเป็นบันทึกช่วงเวลาชีวิตของตัวเว่เองแล้วก็มีมีมุมเสียดสีวัฒนธรรมฮิปปี้บ้างเอ่อพูดเรื่องสงครามบ้างอะไรเงี้ย ดังนั้นมันแบบไม่ได้เด็ก
ก็คือมีมันมีความรู้
ที่เราเข้าใจมันมีความเป็นผู้ใหญ่ใช่มันเป็นบันทึกช่วงสงครามของคุณตูเว่ยานซอนค่ะผลงานสุดท้ายก็จะฝากพอดแคสต์
ครับผม
กับ Salmon Podcast ชื่อโตมายังไงค่ะ
โตมายังไง
ใช่ค่ะ
ผมก็ไปติดตามได้นะครับ มี ไอ จี โซเชียลมีเดียใดๆไหมครับ ที่อยากจะให้ทุกคนแบบเออเผื่อใครอยากติดตาม
เอ่อ ใน X ชื่อกุลธิดา K U N T H I D A underscore F W P ค่ะ
ครับผม มี ไอ จีเลยไหม
ไอจี ชื่อ J กุลธิดาค่ะ
ครับผม โอเคฮะ
J แล้วก็ K U N T H I D A แล้วก็เอ่อเพจ Facebook ก็ชื่อกุลธิดารุ่งเรืองเกียรติเลยค่ะ
อ่าโอเค
ภาษาไทย
ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ได้หลายๆอย่างเยอะมากแล้วผมรู้สึกประทับใจกับสิ่งที่คุณคุณจุ้ยเล่าให้ฟังมากๆเลยครับขอขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอบคุณที่สละเวลามานะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด็กแรกเกิดนะครับก็จบลงไปแล้วครับก็ถ้าใครที่สนใจโครงการแลกเปลี่ยนระยะสั้นหรือระยะหนึ่งปีนะครับของค่าย เอ เอฟ เอส นะครับผมแล้วก็แคมป์สำหรับน้องๆต่างๆครับทั้งโครงการออนไลน์แล้วก็ on ground นะครับไปทั้งมหาลัยได้เลยนะองค์กรต่างๆก็สามารถไปได้นะครับหรือใครที่สนใจในการที่จะเป็นพวกครอบครัวอุปถัมภ์นะครับผมก็สามารถติดตามรายละเอียดตามช่องทางต่างๆข้างล่างนี้ได้นะครับผม อี พี หน้านะครับจะได้เจอพี่ๆคนไหนหรือศิษย์เก่าคนไหนนะครับจากประเทศอะไรนะครับแล้วก็มีข้อสอบอะไรแบบไหนนะให้ทุกคนทำนะครับผมก็ติดตามกันได้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราไว้นะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ